ตัวเล็กๆ
กรอบๆครับครู
กรอบอยู่แต่ก็เหนียวอยู่นะ
ครูมีปัญหาตรง ผสมแป้งเมื่อเช้า เป็นไงครับรีวิวรสชาติ
รีวิวรสชาติ ก็พอได้ แต่ก็ยัง แข็งๆอยู่นิดนึง
ครับครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกแปลว่าต้องมีครั้งต่อไป
ไม่มีครับไม่มีดีกว่าครับครั้งต่อไปผมว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
นะ
นี่ครับปาท่องโก๋ครับครูบอมรีวิวเองนะครับ
แป้งแป้งครับ
อุ้ยฉีกออกมา
นี่นุ่มอ่ะ มันแป้งแป้งโดนอากาศปะเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันมันต้อง นวดแล้วมันต้องปิดไว้สิ
อืม
อืม ให้คะแนนมั้งให้คะแนนเต็มเท่าไหร่
ครับ เอ่อเต็มสิบครับ
อ๋อให้ห้าแล้ว
<laughs> ดีไม่ศูนย์ครับครูขอบคุณครับ
อ่ะเอาชิมหน่อยเนี่ย